แกงเผ็ดปลาดุกใบชะพลูค่ะ
Clear River
ค่ะเคียจะแกงปลาดุกใบชะพูนะคะ นี่ปลาดุกค่ะ ล้างสะอาด ใบชะพู พริกแกงเผ็ด พริกชี้ฟ้าแดง ผงนัวหรือผงชูรส แล้วก็น้ำตาล น้ำปลาค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ไปค่ะ โอรีนหนึ่งช้อนแกงใส่ลงไปเลย พริกแกงเผ็ดค่ะหนึ่งขีดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนแล้วค่อยใส่ปลาดุกลงไป พริกแกงหอมแล้วนะคะ ปลาดุกค่ะสองขีดใส่ลงไปเลย ปลาดุกก็หั่นเป็นชิ้นแว่นๆ แล้วก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชูกับน้ำเกลือนะคะ เพื่อปลาดุกเขาจะได้ไม่คาว เฮ้ยฉุน เดือดแล้วนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงสิบเม็ดลงไปเลย น้ำปลาทิพรสสองช้อนแกงค่ะ ใส่ลงไป น้ำตาลหนึ่งช้อนกาแฟตัดนัวนะคะ ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใส่ลงไปเลย สุกแล้วนะคะ ใบชะพูลงเลยค่ะหนึ่งขีด ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ แกงเผ็ดปลาดุกใบชะพลูค่ะ กินกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลิ้นพันลิ้นพันรีบรีบ ไม่ใช่หรอกร้อน ร้อนมือ นี่ค่ะ